สวัสดีค่ะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้มาอัปเดตคลิปลง YouTube นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตคลิปยำและส้มตำนะคะ ตอนนี้มีตำเหล่าแบบยั่วๆแซ่บๆเลยค่ะ อยู่กับน๊อตโตะยำปากบานเนาะลืมบอกเลยเนี่ย เวลากูไม่ถ่ายคลิปก็ไม่มีรถผ่านนะอีดอกทอง เวลากูถ่ายเนี่ยผ่านกันเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวมาดูนะคะว่ายำร้านน๊อตโตะกับส้มตำเหล่าร้านน๊อตโตะเนี่ยจะมีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงและแซ่บไปมากน้อยกว่าเดิมเท่าไหร่ไปดูกันค่ะ
ไม่บอก
อ่า นี่อยู่กับ มือยำทั้งหลายทั้งแหล่คิตตี้ขี้แตกนะคะ เออ อ่ะ เมนูแรกยำอะไรคะ
ผักกุดปูแกะค่ะ
ผักกุดปูแกะ
ปลาร้า
ปลาร้าอ่ะยำ น้ำมะนาว น้ำเชื่อม ปลาร้านะคะ
เกลือยำค่ะ
นี่พริกเกลือยำ
ผงวิเศษ
ผงวิเศษตะล่มไม่กลางนะคะ พริกจ้า
แกงค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือมะนาวนะคะ
โคเลนะคะ เออ มะนาวขวดแล้วก็ต้องมะนาวลูกด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็
ปูแกะค่ะ
คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ต้องใส่ เอาปูแกะมาใส่ข้างหน้านะคะ กูไม่เห็นค่ะ ไม่ต้องไปแอบใส่หลังร้านอีดอกทอง
นี่นะคะ
นี่ อือหือ
ยำราดค่ะ
อันนี้ยำผักกุดเนื้อปูแกะนะคะ แบบจึงๆยั่วๆ ทำไมไม่โฟกัสได้ฉันล่ะ อ่ะ ไป ต่อไปเป็นอะไรคะ
ยำจัดหนักปลาร้าค่ะ
จัดหนักปลาร้านะคะ
น้ำมะนาวค่ะ
มะนาว
น้ำเชื่อม น้ำปลาร้าค่ะ
อ่ะ แล้วก็
ผงวิเศษเหมือนเดิม ก็พริกแดงค่ะ
นี่โคเลจ้า
ยู มะนาวค่ะ อุ้ยเครื่องจัดหนักแน่นมาก
นี่เครื่องจัดหนักแบบว่า โอ้โห ไหน อื้อหือไม่ทันเลย ดูหน่อยนะคะ โอ้โห
มีปูม้าหอยแครงกุ้งสดแล้วก็กั้งนะคะทุกคน
ยั่วๆเลยจ้า แล้วเราก็โคเรนะคะ ยำจัดหนักนะคะนี่ ใส่เครื่องแน่นๆเหมือนเดิมเลยจ้า แล้วก็ยังไม่จบนะคะ โอ้โห ปูมากุ้งกั้งหอยแครงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปลากรอบนะคะ
ปลากรอบ
นี่ ลูกค้าคนไหนที่ไม่ทานปลากรอบก็คือแจ้งเราได้เลยนะคะ เราจะไม่ใส่ไปให้นะคะ ไม่เปลืองค่ะ อ่า ต่อไปเป็น
ยำสามไข่ปลาร้าค่ะ
ยำสามไข่ปลาร้า อ่ะ เครื่องปรุงก็ เกือบเกือบเหมือนเดิมนะจ๊ะ น้ำยำอ๋อแต่ละยำคือหนึ่งหนึ่งยำหนึ่งน้ำยำนะจ๊ะคือจะไม่เหมือนแทบจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ
หนึ่งยำหนึ่งน้ำยำจ้า ใช่เพราะเราเราจำสูตรไม่ได้
จะแตกต่าง เพราะว่า
เราจำสูตรไม่ได้
นะอีสัตว์ลูกค้าจะด่าแล้วลูกค้าบอกมากินสิบรอบ อร่อยไม่เหมือนกันสิบรอบเลยค่ะ โอเคค่ะ คือแม่ค้าจำสูตรไม่ได้
สามไข่นี้เราต้องเอาผักลงไปคลุกกับน้ำยำนะคะ
อ่า เอามะม่วงข้าวโพดลงมาคลุกนะคะค
อ่า
ลุกเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่จานจ้า นี่ ขอบคุณนะคะ ไข่แรก
ไข่แมงดาค่ะ
ไข่แมงดา แล้วก็
ไข่ปลาริวกิว
ไข่ปลาริวกิวพลอยหมุนจานให้หน่อย โชว์ไข่ปลาหน่อย
แล้วก็สุดท้ายไข่ปูม้านึ่งค่ะ
ไข่ปูมานึ่งสุกนะจะหมุนจานให้ดูหน่อยจ้า ไข่ปลาริวกิว ตอนนี้จะมียำสี่ไข่ด้วยเนาะ
ใช่จะเป็นไข่หมึกเพิ่มมาค่ะไข่หมึกนึ่ง
ไข่หมึกเพิ่มมาหนึ่งอ่า ต่อไป อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดู
ส้มต
ส้มตำบ้างนะจ๊ะ
หมูอย่างเดียวหรือย
นี่ยำสามไข่ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ จะหนักไปแล้ววะ
ำสลัดดิน
นี่สามไข่ อ่ะต่อไปจะเป็นส้มตำนะจ๊ะ เริ่ม เราใส่พริกจินดาแห้งนะคะ นี่
กระเทียมค่ะ
กระเทียมแล้วเราจะกระเทยจะใส่กระเทียมด้วยนะคะ
อุ๊ยอันนี้อะไรแม่
เลิศ อันนี้ อุ้ยเยอะไปลูก
เยอะไปเหรอ
นี่จะแกงลูกค้าแล้วใช่ไหมผงวิเศษค่ะ อันนี้คือผงนัวนะคะ กินได้ค่ะ
นัว
ไม่มีใครตายค่ะ ครกนะคะ แล้วก็ตำจ้า
แล้วน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปีบนะจ๊ะ ไปค่ะ เอสเอสมาฝั่งนี้ที แล้วก็ถั่วฝักยาวจ้า
ร้านเราตำเหล่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะคะทุกคน
หนูเอาขึ้นเลย เอาเอายกเอาฝักเอาขึ้นแบบทั้งปิดฝา ไข่หมึกทอดนะคะ
แล้วก็มะเขือเทศสีดาค่ะ
เออ มะเขือเทศสีดา ตามไปจ้า เออ เอาใส่จาน
น้ำปลาร้าสูตรของร้านเรานะคะ
ปลาร้า ถ่ายคลิปอยู่จ้า น้ำมะนาวจ้า นี่
โคเรโคเร
ช็อต feel กูได้ตลอด
โคเรโคเร
อืม หนูใส่จานเลยลูกระวังระวัง นะ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ เพราะว่าเสือกไปปรับโฟกัสอัตโนมัติ แล้วก็เป็นเหล่าอะไรอันเนี้ย
เหล่าแซลมอนค่ะ
เหล่าแซลมอนนะคะ อ่า แล้วก็จะตักขึ้นมาละ นี่ เอรัดกระเทียมเลยนะลูก แล้วก็จะ top ด้วยแซลมอนนอร์เวย์นะคะ ทางร้านจะใช้เป็นแซลมอนนอร์เวย์นะจ๊ะ นี่ยั่วๆยังไม่จบพี่จริงเราจะใส่ผักชีด้วยอีเต้ลืมเนี่ย
ใช่อ่ะ
ผักชีฝรั่งโอเค
ผักชีนะคะจะวางไว้ข้างๆหมดแล้ว
แล้วมีอีกวะ หมดแล้ว ไปจ้า ขอดูหน่อย อ่า นี่ตอนนี้มีเมนูใหม่ด้วยนะจ๊ะ จะเป็นไข่หมึก ไข่หมึกทอดกระเทียมจ้า <laughs> ช็อต feel ไข่หมึกทอดกระเทียมแบบเหลืองๆยั่วๆเลยนะจ๊ะ จานนี้เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทวะ นี่ จุกๆกันไปเลย ไข่หมึกทอดกระเทียมนะคะ กระเทียมไม่พอขอเพิ่มได้จ้า อุ๊ย แก้ไขราคานะคะ สองร้อยบาท
เอาปูแกะไม่ล้างนะพลอยเตรียมของให้พร้อมจะได้ทำพวกเดียวสามนาที
เออ วีนแล้วนะคะ
เอา
ฉันถ่ายแล้ว
วีลูกน้อง
ทำไมแม่ค้าต้องแต่งตัวดอกทองขนาดนี้ด้วยคะ
เออคือมันเป็นกลางตลาดค่ะ
อ๋อ เป็น character ใช่ป่ะเออ
ใช่ค่ะลูก ลูกค้าจะมากินยำอยากจะมากินแม่ค้า
เออ นี่ที่เห็น
ยำมันแค่ส่วนส่วนรอง
ที่เห็น ที่เห็นหน้าอกใหญ่นี่คือไม่ได้เสริมมานะคะ คือเล่น weight เยอะค่ะคือคือกล้ามเนาะ
ใช่ค่ะเล่นเวทนมยาคุม นมยาคุมหน่อยๆ
นมยาคุมหน่อยๆ เออ
ต่อไปนะคะเป็น signature ของร้านที่ทุกคนมาจะต้องทานนะคะนั่นก็คือหอยนางรม
เออ แทบทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะแทบทุกวี
นี่คิตตี้และเต่าสองตัวนะคะ
<laughs>
<laughs> ลุงมะตูมกว่าอะไรนะ
สงวน
ไม่ใช่
สวย
วันนั้นที่ฉันบอกอะ
อะไรอะเป็นอะไรอะบอกก่อนนี่เป็นตัวอะไรอะ
เต่าว่า
เต่าไม่รู้อะ
ลุงมะตูมกับอะไรนะอีเต้ อะไรแซมมี่ เออ ลุงมะตูมกับแซมมี่ ลุงมะตูมใส่แว่นนะคะ <laughs> นี่ยำหอยนางรม
นี่จ้ามาดูหอยนางรมอ่ะมาดูอุ้ยหอยนางรมจุกมาก
อุ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายหอยนางรมมาก
พอปวดปูม้ามันของหนึ่งสาม
นี่
หนูเปิดเถอะนี่เขา
อือหือ ยั่วมาก ยั่วมาก หอยทำไมหอยตัวใหญ่จังเลยคะ
ราดน้ำสวยๆลูก
อ๋อ พันนี้เขาพูดไม่ได้นะคะ ถามไม่ตอบพันนี้พูดไม่ได้ค่ะ
ต่อไปก็เป็น
ชอบพูดแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องค่ะ
ต่อไปก็เป็น signature อีกอย่างหนึ่งนะคะ
อะไรอ่ะ
นั่นก็คือปูแกะค่ะ
ผักกดโกแกะ
ใช่ปูแกะแล้วเราจะ
ลูกค้าถามว่าร้านนี้เขาไม่มีเมนูธรรมดาเลยใช่ไหม เป็น signature ทุกเมนู
ไม่มีค่ะ signature หมดเลย ปูแกะของเราต้องใส่น้ำพริกเผาด้วยนะคะบอกเลย
เออ
นี่ต้องใส่น้ำพริกเผาแล้วก็บดเข้าไป
เออ ดูบทบทหน่อย บทหน่อย บทหน่อย เออ บทหน่อย บทหน่อย เออ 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 อเออเออ
มันโดนอะไรชัยอ่ะ
บูชาพญานาค
เหมือนเป็นพยาธิพยาธิชัยตูดอยู่นะคะ
มันพยาน นี่ค่ะน้ำพริกเผาของเรามันจะเป็นแบบนี้
อ่า อันนี้จะเป็นแบบไม่ปลาร้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
แนะนำให้กินไม่ปลาร้านะคะปูกุดปูแกะใช่
ถ้าเป็นยำผักกูด
มันจะเข้ามากกว่าเพราะสูตรของทางร้านเราเองนะคะ
อ่ะ เอาปูแกะมาใส่หน่อยลูก
ปูแกะมาใส่ให้ลูกค้าดูก่อน
เนี่ยบอกสองรอบแล้ว
อืม
ไม่จำเลยบอกสองรอบแล้วเขาบอกปลาทองความจำสั้นอันนี้เต่าความจำสั้นนะคะ งงมาก
เต่าอะไรสี
เนี่ยแล้วเทเอาตูดกระมังมาให้เขาดู แทนที่จะเทอีกท่าหนึ่งนี้เป็นแบบยำผักกุดปูแกะ
หนูไม่ถนัด
ไม่ปลาร้าต่อไปเป็น
ต่อไปก็นี่จะบอกเลยแนะนำมาใหม่เป็น signature ของร้านอีก
อ้าวกูงงมาก
นี่ต่อไปนะคะเป็นสามไข่นี่แต่ทางร้านตอนนี้มีไข่หมึกมาเพิ่มด้วย
อ่า
แต่เราไม่ได้มีในเมนูเพราะว่าเราสั่งเมนูไม่ทันนะคะ
เราพิมพ์ใบไม่ทันนะคะ
ใช่บีพายไม่ทันจะเขียนสามไข่ถ้าลูกค้าอยากจะกินสี่ไข่ให้เขียนตรงนี้มาเลยว่าเลขสี่ไข่เลยไข่ที่สี่ที่เพิ่มมาเป็นไข่หมึกนะคะ
ยำ เออ ใช่เพิ่มแค่เพิ่มเงินแค่
ก็จะได้ อีกห้าสิบบาทตอนนี้สองร้อยห้าสิบเพิ่มอีกห้าสิบเป็นสามร้อยเราจะได้สี่ไข่ก็จะมีไข่ปลาไข่แมงดาไข่ปูแล้วก็ไข่หมึกค่ะ
เราก็จะได้ไข่หมึกไปเลย เออ
พัวไปเลยตอนนี้ทำสี่ทำสามไข่ให้ดูก่อนสามไข่ปลาร้า เราก็จะจกนะคะอันนี้น้ำปลาร้าของร้านนอตโตะเองนะคะนางกวนเองกับมือตอนเที่ยงคืน นางกวนไปหลับไปสับประงกไปนะคะ
ยั่ว น้ำปลาร้าร้านเราใช้ผู้ชายพรหมจรรย์เก้าคนอ่อเคี่ยวนะคะ
เออ อ่ะเดี๋ยวจะให้น้องแซมมี่ทำให้ดูอ่ะแซมมี่ทำ
นี่ แซมมี่จะคนให้ดูนะคะแล้วก็แซมมี่ชอบแกงนะอีดอก
เดี๋ยวแซมมี่ตักสาม
อ่ะแซมมี่เทค่ะ
ตั้งมี
หนูไม่ถนัดอะค่ะขอทำ
อาตักสามไข่ให้ดูหน่อย
อ่ะตักไข่หน่อยเร็ว
โอ้ลูกค้าเขาไม่เอาผักกระเฉดเอาเป็นผักกูดแทน
แต่มีอันนึงนะรัฐอย่าเพิ่งไป
อะไรอ่ะ
กุ้งกุ้งกั้ง
ไข่แมงดาค่ะ
อยากให้ดูกุ้งกั้งแล้วก็ปูไข่ปู
ไข่แมงดา
ไข่ปลา
ไข่ปลาริวกิวหรือเรียวเซียวนะคะแล้วก็
เอาขึ้นมาเอาตัว
ไข่ปูม้านึ่งค่ะ
ไข่ปูมานึ่งสุกจ้าสามไข่จ้าอ่ะต่อไป
เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีกสองเมนู
เป็น
เป็นเมนูแรกก็คือ signature อีก
signature กูงงมาก
กุ้งกั้ง
กูอยากกระโดดให้รถสิบล้อชนมากเลย
เป็นเมนูกุ้งกั้งนะคะลูกค้า
signature หมดเลย
บอกเลยตอนนี้
กุ้งกั้งฉันจะบอกว่ากั้งตัวนี้เป็นกั้งไข่ด้วย
ใช่
เขาจะมีกั้งไข่กับกั้งเนื้อนะโตะเลือกสั่งกั้งไข่มาให้ลูกค้ากินนะคะถึงราคาจะสูงกว่าแต่มันเลิศ
ใช่
สามนะคะ
แล้วมันไม่ค่อยได้มีบ่อยเนาะ
ใช
นาน่ๆจะมีมาตอนนี้บอกเลย
มันเป็นช่วงกั้งไข่ฉันก็เลยสั่งกั้งไข่
เหมามาทั้งทะเลเลยค่ะนโตะเหมามาให้
ฉันก็สั่งกั้งไข่มาให้ลูกค้า
ดูน้ำกุ้งกั้งนี่ดูคนดูความนัวของน้ำอืม
นี่
แซ่บน้ำลายไหลอ่ะดู
กุ้งกั้งนี่เราก็ต้องใส่น้ำพริกเกลือด้วยนะคะถึงจะแซ่บ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีกุ้งกั้งนะคะดูกั้งดูกั้งนี่ดูดูดู นี่
นี่
ดูกั้งตัวเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยเรียกกั้งอะไรนะ
กั้งอันนี้เรียกกั้งเขียวถ้าสีขาวจะเป็นกั้งกั้งขาวกั้งแก้ว
กั้งเขียวใช่ไหม ใช่ จะมีไข่นะคะนี่จะเทอ่ะเดี๋ยวจะเทให้ดู
กั้งอย่างเงี้ยเนื้อจะเหนียวจะแน่นกว่า ถ้ากั้งแก้วเนื้อมันจะแบบพรุยๆนิดนึง
อืม สีฉ่ำโอ้ตายละ
คลิปนี้อาจจะวูบวาบวูบวาบอย่าเพิ่งด่านะคะนอตโตะไปกดเอ่อโฟกัสอัตโนมัติค่ะขอโทษด้วยนะคะ
นี่
แล้วก็
แล้วก็ปีอันต่อไปเป็น signature อีกเหมือนกัน
อะไร
ปูไข่ดองจ้า
ยำปูไข่ดองปลาร้าไหม
เรามาดูกันปูไข่ดองเรานี่ ว่ามีไข่หรือเปล่า
โอเคดองปลาร้า
เออ
เออถ้าไม่มีไข่เราก็จะไม่ขายเนาะเนาะโตะเนาะ
ปลาร้าไหมคะ
ปลาร้าค่ะ
ปูไข่ดองปลาร้าอืม
อันนี้กุ้งแห้งนะคะแล้วก็พริกจึ่งนึง
แล้วก็ต้องใส่
นี่ต้องใส่อันนี้เลยเป็นทีเด็ดของเรา
ทีเด็ดเลย พริกเกลือเขียว
ใช่
ถ้าเป็นยำอันไหนที่แบบ
ดูน้ำเข้มข้น
เน้นแซ่บนะคะเราก็จะใส่พริกเกลือเขียว
เราก็จะใส่มะนาวด้วย
เป๊ะ
อืม
มีกินนี่บอกด้วยนะ
นี่จ้ะ นี่ดู
โอ้โห
ดูปูไข่ดองของเราทำ
อือหือขอดูใกล้ๆหน่อย
นี่นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้เอามาสร้างภาพนะคะเป็นอย่างนี้ทุกจานนะคะ
อือหือ เป็นอย่างนี้ทุกจานเดี๋ยวฉันจะเดินไปแหวกข้างหลังให้ดูเลย
ใช่ถ้าไม่มีนะไม่มีไข่มาบอกได้เลย
ไม่มีไข่เราเอาออก
ใช่
เพราะเราจะเอาไว้กินเองนะคะ
ใช่ ดูดูโอ้ตายละ เดี๋ยวจะเทตักให้ดูสวยๆแล้วคนเยอะไม่ได้นะคะเดี๋ยวไข่หลุด
อ่ะ เอาไปจ้า เดี๋ยวไข่หลุดเดี๋ยวแท็บหลุดนะคะ
แบบสุดนี่หนึ่งอัน
เจอโอ้ บินแกจะเข้ากระมังนี้
สอง โอ้ตายละโอ้ตายละไข่จุกมากอ่ะเอาไปอีกสองอัน กามทำไมไม่มันมันเยอะอย่างเงี้ยนอตโต้
อืม
เธอขายเอาอะไรอ่ะ
ไข่เอาเงินนะคะ
ขายเอาเงินนะคะ
ต้นทุนปูไข่ตัวละสิบบาท
จานนี้สามร้อยบอกเลยสามร้อยซื้อที่ไหนได้ไม่ได้อะ
เออ ซื้อ
ซื้อที่
สามร้อยคือซื้อที่อื่นได้ไม่ถึงสามร้อยนะคะซื้อที่นี่แพงกว่า
เออ ที่นี่สองร้อยห้าสิบ
อ่าโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า ปิดคลิปกันนะคะนอตโตะยำปากบานนะคะวันนี้จบคลิปเรียบร้อยแล้วขอฝากร้านนอตโตะไว้ด้วยนะคะฝากในอ้อมใจอ้อมแขนแฟนๆด้วยนะคะ ลูกค้าถ้าอยากทานนะคะมาได้เลยค่ะนอตโตะยำปากบานตอนนี้มีสองสาขานะคะกลางวันเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นเปิดที่ร้านสาขาหนึ่งอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีตอนเย็นตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคะเปิดสาขาจิงโจ้ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะตัวเมืองนะคะเชิญได้เลยนะคะปิดทุกวันอังคารกับวันพุธนะคะบอกเลยว่าแซ่บนัว
เออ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 สวัสดีจ้า
เออ